สู่ครูผู้ช่วยกรณีทั่วไป อาศัยความตามมาตราที่ 45 เยี่ยมมากให้ความรู้เป็นไทยโอ้เก่งไปไม่ใช่ธรรมดา บางมาตราที่จำเป็นต้องจำนะ แล้วเธอล่ะ นะตัวเต็งนะจากจังหวัด น่านทั้งคู่ นะมือขับรถนัตธิดา <laughs> พี่จะบ้าตายถามง่ายๆถามว่า ถ้า100กับ500ไปเรื่องไหนครับ100กับ500ดิ ไม่ใช่100กับ400กูถาม100กับ500ทีเนี้ย มันสอดคล้องกับกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ในมาตราไหนตอบ โอ้เก่งมากเยี่ยมมากเลยแม่นมากเลย91ถ้า100กับ400ตอบมา นะ เท่าไหร่นะ สุดยอด83เยี่ยมเยี่ยมสุดยอด นะเป็นคิวของเธอเลยโอ้วัดใจโอ้พี่จะบ้าตาย อยู่กับครู ตลอดตอบไม่ได้ตาย นะถ้าพูดถึงมาตราที่86มันพูดถึงเรื่องอะไร
เรื่องสำนวนการกรณีสุดท้าย
นะ